สวัสดีครับวันนี้ ก็อยู่กับผมช่องคนป่านะครับวันนี้ผมก็ เข้ามาหาเห็ดนะครับทุกคนเข้ามาในป่าวันนี้นะฮะนี่ฮะ ป่านะฮะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับเป็นผู้สนับสนุนให้เรานะกดติดตามว่าเป็นเหมือนผู้สนับสนุนนะครับ วันนี้เราก็มาเข้าป่านะฮะมาหาเห็ด วันนี้เราเข้าป่ามาเห็ดกันนะครับ นี่อยู่ในป่าครับทุกคน นี่เรามาหาเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนนะครับ มาดูกันว่าเราจะหาเห็ดได้หรือเปล่านะครับ บรรยากาศทางว่ามันจะชันมากฮะ ชัน นี่นะครับเราก็จะขึ้นไปหาเห็ดกันนะทุกคน ทางก็จะชันมาก ในป่า บรรยากาศนะครับมันก็จะไม่รกมากครับ เพราะที่นี่มันจะเป็นป่าแบบ ดินทราย มันป่าเต็งรางด้วยครับมันรวมกันนะครับ มันก็เรียกไม่ถูกว่าป่าอะไรไม่เหมือนป่า แถวบ้านผมนะแถวบ้านผมเป็นป่าดงดิบนะครับ ต้นไม้ลวกพวกนี้มันจะไม่มีนะป่าบ้านผมอ่ะ นี่ครับทางชันมากครับดูครับ แต่ยังไม่ชันเท่าป่าแถวบ้านผมนะ นี่ เนี่ยบรรยากาศก็ประมาณนี้เราไปดูนะฮะว่าจะได้เห็ดไหมนะครับ นี่ครับ เราเดินขึ้นมายังไม่เจอเห็ดนะแต่เจอรอยตีนกวางครับทุกคน นี่นะครับ รอยตีนกวางมันก็เป็นสองเล็บแบบนี้นะทุกคน แล้วมันจะใหญ่ มันไม่ใช่รอยตีนพวกเลียงผา หรือว่ากระทิงนะฮะหรือว่างัวป่า นี่คือรอยกวางนะฮะ นี่คือก้าวมันปุ๊บก้าวแรก ก้าวสองมันอยู่นี่นะฮะ นี่ดูรอยเหยียบ ก้าวสองก้าวสามมันนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ก้าวที่สี่ คือมันจะเดินก้าวกันไกลนิดนึง ครับเราก็ หาเห็ดต่อกันเลยนะฮะ เอาอธิบายคร่าวๆให้มันสนุกๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาเราก็เจอเห็ดนะครับ เราก็เจอเห็ดแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่นะครับเห็ด คนนะ ดูนะครับมันขึ้นนะฮะนี่ฮะ โอ้โหดูครับ ตุ่มๆสวยๆเลยครับทุกคน นี่ครับ ดูครับนี่ นี่ครับดูครับ สวยๆเลย เราก็จะเก็บเห็ดนะฮะ มาเก็บดิไป นี่เราก็จะให้ ผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านเห็ดเก็บนะฮะ นี่ นี่ครับ หน่วยจู่โจมเห็ดนะครับคนนี้ นี่ครับเรามาด้วยกันก็ทั้งหมด4คนนะฮะ ของเราเก็บเห็ดวันนี้เราเจอเห็ดแล้ว เมื่อวานเรามาเราไม่ได้สักดอกนะครับเจอแต่รอยตีนคน วันนี้เราเอามาเอาคืนนะฮะ
เออหัวหลุด
ไม่เป็นไร
ปอกข้างล่างเห็นปะมันงออยู่นี่ดอกหนึ่ง
หัวหลุด
นี่งออยู่นี่ดอกหนึ่ง
นี่
นี่นี่นี่ นี่งอนะ
เมื่อคืนนะไล่ขูดของเขาทั้งนั้น
ต่อนะ นี่ทุกคนเขากำลังแคะเห็ดนะฮะ คุณผู้ชม นี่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 ดูครับดูตอนแคะดูตอนแคะเลย นี่ดูครับดูตอนแคะเลยนะฮะแคะเห็ดนี่แทงเข้าไปจึ๊ก งัดขึ้นนะครับเราจะไม่ขุดแบบคนขุดกันทั่วไปนะ ขุดไปลงถึงเชื้อเห็ดมันจะทำให้เชื้อมันตายถ้าฝนตกครับ นี่นะครับเห็ด ดูนิ้วโป้ผมนี่ดอกเท่านิ้วโป้ผมเนี่ย
เออหัวหลุด หัวหลุด
ผมคนตัวใหญ่นิ้วโป้ยังดูว่ายังเล็กกว่านะฮะ นี่ได้แล้ว ก่อนหน้านี้ก็เจออยู่ครับนี่ครับในถุง ซึ่งไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะ ไม่ได้ถ่ายไว้ โห นี่ครับดูครับโหสวยๆนี่อยู่ขึ้น ผมเพิ่งเคยเจอนะมันขึ้นกันเป็นแฝดๆอย่างนี้ครั้งแรกในชีวิตนะปกติผมจะเจอมันขึ้นเป็นดอกๆแบบห่างๆกันนิดหนึ่งนี่มันขึ้นแบบยัดกันขึ้นมาเลย เหมือนเห็ดนางฟ้านะครับ ที่มันยัดกันขึ้นมาเป็นกองอย่างนี้ นี่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย วันนี้ก็ได้แล้วครับคนละ 1,000 วันนี้ครับคนละ 1,000 นะครับวันนี้
ตลก
อย่าดึงออกดินออกดิ
มีดึงดินออกดิเดี๋ยวน้ำหนักมันหายฮะ การขุดเห็ดนะครับเอาไปขายอย่าเพิ่งเอาดินออกเยอะนะครับ เดี๋ยวน้ำหนักมันหายครับ3 ดอก 1 โลอ่ะ นี่เก็บใส่ถุง กำลังเยอะกำลังเยอะ ครับคุณผู้ชมดูในถุงก่อนนะครับคุณผู้ชม นี่
เอาไปก่อน
นี่ดูครับดอกนี่
โทษนะไปก่อน หนูเก็บถุง
นี่ครับดูครับ แล้วเราก็ไปหากันต่อครับเดี๋ยวไปถ่ายต่ออีกหมู่หนึ่งถ้าเจอนะครับ อันนี้นะครับ เราก็เจอเห็ดอีกแล้ว โหผมเดินขึ้นมาตกใจหมดเลยครับ โหดูครับ หมานๆทุกคน เนี่ย วันนี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดพลาดนะฮะ สวยๆอยู่ตามหน้าผา สองหมู่ครับ คือ อันที่พวกผมหาหน้ากระดานมาฟังนี่คือ มันจะมีเห็ดดอกหนึ่งนะครับที่มันจะ ชี้ทางไปทางอีกหมู่หนึ่งของเพื่อนมันนะ คือจะมีดอกหนึ่งที่แบบ โหดูทุกคนกำลังสวยอะ่ะ เดี๋ยวเราให้ น้องมาเก็บนะเพราะผมไม่ได้เอามีดมา มีดผมมันแทงเห็ดมันเสียนะฮะ เนี่ยนะเดี๋ยวรอน้องมาสักครู่นะครับ ลงมาถึงแล้ว
เชฟเชฟเชฟ
กำลัง
เหมือนเดิม
แค่เห็ดครับ
เชฟเชฟ
เชฟป่องนะฮะนี่เชฟป่อง อันนี้ครับ ฝนไม่ตกทำให้ฟืนมันเปียกนะหรือว่าไม้แห้งๆเปียกนะ พี่ปองจะโชว์เมนูเห็ดเลยนะเนี่ยในป่าเลยเนี่ย นี่พี่ปองเชฟปองฮะนี่เชฟกล้วยครับ เหมือนเดิม ทีมงานคนป่า ถึงในถึงการ
ถึงในถึงกัน
ชื่อ
อ้าวนี่มันเห็ดนั่นเลยวะ
เนี่ยมันแดงๆอ่ะเอาออกไปเลยเอาไว้กินก็ได้ต้มมาม่า ขามันนะเอาไปเถอะขามันนะเราเก็บไว้ต้มมาม่ากิน กรอบๆ
เอาตาเดี๋ยวไปก่อน
นี่ให้กุ้ยใส่ดิ กุ้ยใส่เป็นใช่ปะ
นูตาเป็น
เนี่ยแดงๆนะจริงๆเนี่ยมันทำไมมันแดงเห็นปะเนี่ย นะมันแดงเห็นปะ
อย่างเงี้ยปกติ ให้มันแดงไปเลย
มึงต้องบางเลยทางนั้นอ่ะ
อันนู้นอะ ที่นู้นเห็นอะ
มันต้องแยกตุ่มๆออกไงเดี๋ยวมันจะทำให้ตุ่มๆเสีย
อะตู้เหรอ ตา
นี่มันจะ
มึงเจอเยอะปะปอง
เจออยู่
โอเคนี่ครับ
นั่นน่ะ
แล้วก็ดูเข้าแค่นี้นะเดี๋ยวคนดูจะเบื่อดูเยอะๆไม่ต้องดูเยอะดูนี่ทีละหน่อยทีละหน่อยนะ
ดูทีละกอง
ผมบอกไว้เลยว่าถ้าแดดออกสัก3 วันนะเห็ดนะแบกกันไม่หมดนะฮะ นี่ครับมันจะขึ้นที่ชันแบบนี้นะเห็ดเห็นไหมครับทุกคน เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมนี่ครับข้างล่างก็มีน้ำตกนะฮะ
ผมได้แต่ละดอกลำบากลำบาก
นี่ ข้างล่างก็มีน้ำตกฮะนี่ เห็ดนะครับทุกดอกหัวมันชี้ขึ้นไปข้างบนนะฮะชี้ขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยนะแสดงว่าข้างบนมันจะมีเห็ดอีกนะครับนี่คือมันความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงนะ
เห็นละ
ชาวกะเหรี่ยงแบบเรานะฮะ
เห็นละ
นี่เห็นไหมครับทุกดอก มันชี้ขึ้นบนฟ้า
พูดเลย
นะครับ คือว่าบนยอดเขามันต้องมีเห็ดนะฮะ การหาเห็ดนะครับแบบอีกวิธีหนึ่งของคนโบราณแบบบ้านเรานะ แต่ที่อื่นไม่รู้เป็นยังไงนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันมีดอกหนึ่ง เอียงไปฝั่งนี้แสดงว่าแล้วดอกอื่นชี้ขึ้นบนฟ้าแสดงว่าเห็ดจะอยู่ฝั่งนู้นนะตามที่ดอกนี้ดอกเดียวที่ชี้ไปฮะ มันเหมือนแก่ดำอ่ะอันนี้ไม่มีแก่ดำไงคือมันแก่ขาวหมดไง ชี้ขึ้นบนฟ้า นะครับ แสดงว่าข้างบนจะมีเห็ดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปต่อนะ นี่ วันนี้ก็ได้ค่าแรงเรานิดนึงนะฮะ เมื่อวานเราไม่ได้ค่าแรงเลยนะครับ
คุ้มอ่ะ คุ้มอ่ะ
เมื่อวานนี้มาแล้วกลับแห้วฝนตกด้วย เนี่ยก็
ทำงานวันหนึ่ง
ไปดูจุดต่อไปนะที่เราจะเจอนะฮะไปดูกันจุดต่อไปเลยว่าตอนนี้ก็จะให้น้องเก็บเห็ดนะ นะครับทางชันมากครับ เรากำลังขึ้นไป ตามที่หัวเห็ดมันชี้ขึ้นไปนะ ว่ามันจะเจอหรือเปล่าเมื่อกี้เราก็ตาม ที่หัวเห็ดตุ่มๆชี้มา ดอกหนึ่งที่มันโค้งๆครับ เดี๋ยวโหดูครับก้อนหินข้างบน พาหินทั้งนั้นเลย มาลุ้นว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะ แต่ส่วนมากสัญชาตญาณของเราก็ไม่เคยผิดพลาดนะ ใช้วิธีโบราณ วิธีโบราณของเรา บรรพบุรุษเรา ดูหัวเห็ดที่ชี้ไปทางอื่นที่ไม่เหมือนคนอื่น ถ้ามันชี้ตรงขึ้นฟ้า ถ้ามีเนินก็แสดงว่า ข้างบนมีเห็ดนะ แต่ถ้ามันชี้ขึ้นฟ้าแต่ข้างบนไม่เป็นเนินก็คือแสดงว่าหมดแล้ว นี่ครับทุกคนลื่นมาก ฝนตกดูครับคราบ ตะไคร่เต็มไปหมด เดี๋ยวผมขอ ปีนขึ้นไปก่อนนะ นี่ดูบรรยากาศก่อน นี่ เดี๋ยวขอปีนขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นมา ตอนนี้ครับเราก็ปีนขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะ ข้างบนก็เป็นป่าแตงหลังทุกคนเพราะมีต้นไม้ด้วยฮะ ป่าเต็งรังอะ จุดที่ ตอนนี้ก็เราก็ได้สูตรโบราณที่เราใช้ครับได้ผลจริงนะครับ เพราะเห็ดมันนี่ฮะ อยู่บนยอดจริงด้วย อยู่ในทุ่งหญ้าสวาน่านะครับ นะ
ก็มาทางนี้นะ เดี๋ยว
ข้างล่างแม่งเป็นผา ข้างบนเป็นทุ่งหญ้า นี่ โอ้โห นี่ครับ นี่เห็นไหม อุ้ยดอกใหญ่ว่ะ นี่ดอกใหญ่เนี่ย
นี่ด้วยนะครับนี่ด้วยนะครับ
โอ้โหมันโดนเต่ามันโดนอะไรกินวะ
ไม่รู้มึงอะ
นี่ครับทุกคน
นู่นอีกดอกนึงเลยนู่น บนนู่นอีกดอก
ทุกคน ไม่มองดีๆไม่เห็นนะเนี่ยเห็ดเนี่ยครับทุกคน ดูฮะเดี๋ยวผมจะแหวกให้ดู นี่ โอ้โห
ข้อเลยนะพี่ไก่
นี่ถอนเลย ดูดิโหดอกใหญ่ทุกคน
ดอกละโล
ดอกเท่าก้อนหินเนี่ย นี่มีเพชรด้วยครับ โอ้ยฟุกอะ จริงทุกคน มีเพชรด้วยครับ
จะ
โอ้ยไม่ต้องหาเห็ดแล้วอะเพชรก้อนขนาดนี้จริง
ก้อนใหญ่กว่าครับ
โอ้โห คนครับเพชร หมัน
มัน
เจอเพชรนะเนี่ย
แข็งไหม
นี่ปองคุณแล้วครับเชฟปองเชฟกล้วยเหมือนเดิม นี่ งั้นก็เราก็ไป มันชี้ขึ้นทางไหนวะ ชี้ขึ้นบนเขาเนี่ย มันชี้ขึ้นไปบนเขา นี่ครับทุกคน มันชี้ขึ้นไปแบบนี้นะทุกคน แนวให้เราเดินไปข้างหน้านะ สูตรโบราณเราคอยดู ให้ดูอีก นะ เดี๋ยวโอ้โห
เป็นตัวใหญ่นี่เนี่ยอันนี้
ดอกใหญ่มาก
พี่เยอะเลย
ใหญ่กว่าเพชรอีกอะ เดี๋ยวเราให้น้องๆเขาเก็บต่อนะครับแล้วก็ไปดูจุดต่อไปที่เราจะเจอไหม ว่าไม่เจอก็แล้วแต่นะแต่ก็ส่วนมากก็จะเจอนะ ไม่เจอไม่เอานะเอาเจอดีกว่า ครับใช้สูตรโบราณนะฮะ ที่มันชี้มา แต่ผมนี่เดินช้าหน่อย ผมเป็นตากล้องผมเดินช้าเหนื่อยมาก ดูครับ มันขึ้นในป่าแตงรังนะทุกคนนี่ดูต้นไม้ มันจะไม่มีต้นอย่างอื่นเลยนะ นอกจากต้นไม้ป่าแตงรัง เนี่ยครับกำลังขุดกันเลยครับ
เช็ดป่องกับเช็ดกล้วย
นี่ แสดงว่าข้างบนยังมีนะ เราต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ดูนะ
เดี๋ยวเขาค่อยข้ามเขาลูกนี้ลงไปฝั่งนู้น แล้วก็กลับอีกฝั่งหนึ่งของเขาลูกหนึ่งไง นี่มันเห็ดอะไรวะ คุณผู้ชมครับ นี่มันเห็ดอะไรครับ
คอมเมนต์หน่อย
ใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับเนี่ย
คนที่ใต้กินได้หรอ คอมเมนต์
เดี๋ยวมันแสงมันเยอะวะ โทรศัพท์ไม่อะไรปรับแสงก็ไม่ได้ เนี่ยนี่ครับเห็ดชนิดนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะ เห็นรู้บอกทีไม่กล้าเอาไปกินนะ แต่ผมเคยเห็นในเพจเห็ดอะพวกเพจพวกเกี่ยวกับกลุ่มเห็ดนะ บอกว่ากินได้อะ แต่เราไม่เคยกิน นี่ครับ สวยๆครับเห็ด ถ้าฝนตกรอบนี้ก็เน่าๆครับ เนี่ยสวยๆเลย เหนื่อยมาก หาเห็ดน้ำเหนื่อยนะครับคนซื้อข้างทางเนี่ยกินกำไรนี่ไม่เหนื่อยเนี่ย จริง คนซื้อตามถนนตามท้องถนนแม่ค้านะ ไม่เหนื่อยเลย เลือกเห็ดเราด้วย เห็ดที่ ดอกเสียๆเก็บทิ้งบอกไม่เอา แล้วเก็บไว้เอาเองอะเก็บไว้ต้มน้ำปลาของเราก็
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเนี่ย นี่
ใจร้าย
พอเราซื้อของเราคัดของเราเสร็จปุ๊บไอ้ที่เละๆก็ เก็บไว้กินเอง ถ้าเราคัดเองก็เละๆก็เป็นของเรา นี่ ยังชันอยู่นะทุกคนดู
ต้องเก็บดินไว้นะครับ
ดี เนี่ยแม่ค้า
โกงแม่ค้าจะได้
ไม่เหนื่อยเราเหนื่อยเราต้องใช้วิธีนี้นิดหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มน้ำหนัก เนี่ยครับ ครับพี่มนาครับอีกคนหนึ่งครับเขารีบครับเขาบอก เพชรเยอะมากทุกคนดูครับ โอ้เห็นก้อนขาวๆไหมนะ เรามีซูมให้ดูเต็มไหมมีแต่เพชรนะแต่มันคายไม่ได้เพชรเนี่ย
เพชร เพชรนี่ขายไม่ได้
ครับ